สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC นะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลย สวัสดีกับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของสมาชิกเกิดกับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอในช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับอยากจะสนับสนุน support หรือ เป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับ ก็ แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สมาชิกก็จะมีหลายระดับนะครับ ก็จะมีระดับที่สามารถดูคลิปก่อนได้นะครับ ซึ่งสมาชิกเนี่ยตอนนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปนะครับในส่วนของ2ตัวล่างชุดพิเศษ เข้าไปดูได้นะครับ ผมทำให้แล้วนะบางคนก็อาจจะน่าจะยังไม่ได้ดูมั้งนะครับ ผมก็เลยมาบอกในที่นี้ด้วยนะครับ ผมทำคลิปพิเศษให้อยู่นะครับ ผมเนาะเป็นชุดพิเศษนะครับเป็นชุดพิเศษ ชุดที่ผมทำไปนั้นนะครับ ปี 65 ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ แล้วก็ต้องไปลุ้นต่อนะครับ ไปลุ้นต่อกันนะครับ ก็ สำหรับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปเนื้อหาคลิปนี้นะครับ คลิปนี้สูตรเก่าเล่าความจริง <laughs> นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับว่า นะครับให้รับชม นะเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณ และการวิเคราะห์โดยดูจากสถิติย้อนหลังนะครับของผลสลาก นะครับและนำมาวิเคราะห์มาคำนวณรอนะครับรองวดที่จะถึงนะครับถ้างวดที่จะถึงเนี่ยเข้า ตรงกับสูตรที่เราทำเราก็จะนำสูตรนั้นมาทำต่อนะครับทางสูตรและการวิเคราะห์ไม่ใช่องค์ประกอบในการออกผลนะครับ อย่าไปหวังใจว่าเหมือนว่าเราไปหมุนเองไม่ใช่นะครับ บางคนก็จะ ลืมคิดไปในจุดนี้คิดว่าตัวเองเป็นคนไปหมุนคิดว่าคนทำสูตรเป็นคนไปหมุนนะครับบางคนก็เชื่อเป็นเรื่องขนาดนั้นนะครับไม่ใช่นะครับผมมีแต่ทำเผื่อไว้ทั้งนั้นนะครับสูตรไหนมันเข้าก็แห่ ตามสูตรนั้นนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับนะ สูตรนี้นะครับงวดที่แล้วก็ใช้นะครับงวดที่แล้วสูตรนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ได้ลงให้ นะครับที่จริงสูตรนี้มันเป็นสูตรคู่มากับอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรคู่มากับสูตรนี้นะฮะเนี่ย และสูตรนี้ผมมาทิ้งไปแล้ว นะครับเพราะมันหลุด 2บ้างหลุด1บ้างก็ปล่อยเหลือแต่สูตรนี้ครับ นี่นะครับก็เลยมาเป็นตัวนี้ นะครับปี65ยังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับ เนี่ย นะครับ ปี65ยังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียว นะครับ เด่น10กับหน่วยด้วยครับผม นะครับ เด่น10กับหน่วยด้วย นะครับ งวดนี้สมาชิกนะครับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับกับทางช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับรอดูนะครับบน นะครับ ผมจะพยายามให้แคบที่สุดนะครับ มันมีสูตรที่เด็ดๆอยู่นะครับที่ผมคิดว่ามันน่าจะโอ นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นคลิปพิเศษเหมือนเดิมกับล่าง นะครับ <coughs> สูตรนี้ เด่น10หน่วยนะครับถ้ามาหลักร้อยก็ถือว่าเป็นตัวแถมไป นะครับ ถ้ามาหลักร้อยก็ถือว่าเป็นตัวแถมเห็นไหมมี10กับหน่วย10กับหน่วย10หน่วยเมื่อถึงแม้มันติดหลักร้อยมันก็มี10กับหน่วยเนี่ยนี่0 1 2ก็เข้าเต็มเนี่ยก็หน่วย10 10 10 10งวดนี้มา10อีกแล้ว นะครับงวดนี้มาหลัก10อีกแล้ว นะครับตอนนี้ผมทำไปแล้วนะครับหลัก10และสูตรนี้ก็จะทำให้ดูสดๆเลยไวๆแล้วจะเอาไปตัดเลขแต้มไงครับ งวดที่แล้วไม่ได้ตัดเลขแต้มให้เพราะว่าเลขแต้ม เริ่มใช้งวดที่แล้วเป็นงวดแรกแล้วเลขแต้มของผมมีความเสี่ยงสูงมากนะครับมีโอกาสเข้า 30% มีโอกาสหลุดถึง 70% ผมบอกได้ตามตรงเลย นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ผมคิดจากไหนนะครับผมคิดจากจำนวนตัวเลขครับเลขมีทั้งหมด10ตัว0ถึง9นะครับผมตีเป็นเลขกลมๆคือตัวเลขละ 10% นะครับ3ตัวก็มีโอกาสเข้า 30% นี่แหละคือความจริงครับ3ตัวจะบอกว่ามีโอกาสเข้า 100% มีโอกาสเข้า 90% เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ใช่ไหมครับ บางคนก็จะบอกว่าอีดขึ้นหน่อยแท้ มันน้อยอยู่แล้วแหละครับก็เลขมันน้อยตัวแต่มันก็สามารถลดต้นทุนได้ถึง 70% นะครับเป็นไงนี่คณิตศาสตร์สถิติเรียกว่าอะไรนะ ความน่าจะเป็นไม่ใช่ความน่าจะเป็นหรอกมันก็คือความจริงนั่นแหละ <laughs> นะครับมันก็มี2อย่างมันจะออกในด้าน 70% หรือออกด้าน 30% มันมีแค่นั้นมันหนีมันออกเสมอกันไม่ได้นะครับ มันต้องมีตัวที่ออกนะ เพราะเลขมันมีอยู่10ตัว แต้มมันก็มีอยู่แค่10แต้ม ใช่ไหมครับ0ถึง9ก็เหมือนกันครับมันไม่หนีหรอก มันก็ไม่มีเลขที่นอกจากเหนือ0ถึง9นี่คือความจริงไม่ออกฝั่ง70ก็ออกฝั่ง30ตอนนี้เราอยู่ข้างฝั่ง30อยู่นะครับเพราะฝั่ง30มันเข้านี่ ใครรีคลิปมาก็จะงงเลยอะไรว่า30 70มาดูนะครับ ตอกแตกตอกแตกในเสียงปากกา5ปีก่อนหรือปีที่แล้วนะครับที่ออก459เนาะ จำได้เลยมาหลัก10เห็นไหม ลุยต่อสิรออะไร ทีนี้ คลิปต่อไป ผมจะทำเลขแต้ม3ตัวบนให้ เลขแต้ม3ตัวบน เลขแต้มรวมงวดที่แล้วเข้า ให้ดูก่อนเบรกก่อน งวดที่แล้วครับ ผมจัดให้สมาชิกอย่างเดียวงวดที่แล้วงวดนี้ก็คือให้ FC ทุกคนเลยนะครับแต่ชุดนี้ผมก็จะทำให้สมาชิกอย่างเดียวเหมือนเดิมถ้าผมเคยทำให้สมาชิกผมก็จะทำให้สมาชิกเหมือนเดิม นี่นะครับชุดนี้และผมว่าจะตัดให้มันแคบกว่านี้ด้วยนะก็ดูดีกว่าจะเขียนได้นะครับ200ตัว ไม่มีเครื่องปริ้นนะครับไม่มีเครื่องปริ้นนะครับ ขาไฟก็จะขาตั้งกล้องก็จะพังไปแล้วมาดูวันนี้นะครับ สูตรการคำนวณนะครับ ง่ายๆแสนบวกแสนครับผม4บวก4นะครับ บวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ โอ้บวก เป๋า4ไม่ใช่เป๋าดิเรียกอะไรนะ <coughs> โฟ4เลยงวดนี้บ้านะครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่นะ ถ้าตัวไม่ใหญ่ก็ปรับความละเอียดความชัดของวิดีโอนะครับจะได้ดูชัดแบบระดับ HD นะครับ เป็น8 8 8 2 16 4 4 16 งวดนี้เป็นเท่าไหร่ไล่ย้อนหลังให้ดูด้วย1งวดนะครับ6 6 7 8อันนี้ก็4เป็น8 8 8เป็น6 6ครับ7 <coughs> ทุกคนพอจะมีเขาแล้วใช่ไหม ผมคิดว่าออกอ่ะ ออกในเนี้ยเนี่ย10หน่วยจะมี6 7 8อ่ะ เชื่อผมไหมล่ะตอนนี้มีเขาอยู่แล้วคือเลขอะไรนะครับทั้งที่ทำมา6ครับ ตอนนี้คือเลข6เลยที่เด่น อ่ะทีนี้ผมจะนำมาเขียนเลยนะครับ6 7 8ตีใส่แต้มนะครับแต้มผมได้อะไร แต้มผม6 7 8ไหม ดูก่อนนะครับ ไม่รู้อยู่เล่มนี้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องเร่งผมนะครับผมบอกได้เลยผมก็จะไม่ทำตามที่คุณเร่งเลยนะครับ ยิ่งคุณเร่งผมยิ่งจะช้าให้ดูนะครับเพราะผมทำยังไงก็เสร็จก่อนอยู่แล้วครับ นี่แต้มรวมเนาะนี่เป็นงวดที่2 6 7 8เท่ากันเลย นะไล่ดู ผมจะไล่แยกกับหลัก10นะครับผมจะไม่ได้เอาหลัก10มาเขียนทีละตัวเหมือนที่ทำตรงนี้นะ จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเผื่อมันเข้าตรงเนี้ยจะทำไง ใช่ไหมถ้าเราไม่มาทำแยกเนี้ยจะทำไงซึ่งหลัก10ผมทำไปแล้วได้ตัวไหนไม่รู้ครับก็ลองเข้าไปดูตัวไหนอะไม่ใช่อันนี้มันหลักหน่วย น่าอยู่อีกคลิปหนึ่งนี่หลัก10เห็นไหม ตอนนี้เนี่ย ตัวรวมหลัก10เนี่ยมีแค่5ตัวเนี่ยทีนี้ผมก็จะลองทำเฉพาะตัวนี้ดูถ้าเผื่อมันเข้าเฉพาะตัวนี้เราจะได้ถูก นะครับไม่ใช่ว่าไปเหมารวมกันหมดทุกสูตรมามัดรวมกันต้องให้เข้าทุกสูตรมันเป็นไปไม่ได้ครับสำหรับผม นะครับ สูตรมีเป็น20สูตรนะครับงวดหนึ่งมันเข้าไม่หมดหรอกนะครับ ต้องดูอันไหนที่มันน่าจะเข้าแล้วก็มาเคลียร์ออก นะครับอันนี้มันเข้าพวกมากที่สุดอ่ะมันมีโอกาสออก6 7 8เนาะก็มี60 61 62ก็9เอ้ย62ก็8สิ62 63 9 64ก็0 65ก็1 6ก็หมดแล้ว มา7 70 71 7 7อะไรได้6 7 9นั่นก็มา8ครับ8อันนี้ไม่เกี่ยวนะข้างบนนี่ไม่เกี่ยวนะเนี่ย เดี๋ยวผู้เฒ่าก็สิว่าไม่ใช่ผู้เฒ่า เดี๋ยวคนอายุเยอะแล้วก็จะบอกว่ามองไม่เห็นตัวเล็กอีก เอา มาเลข8นะครับ8 80ครับ81ก็ไม่ใช่8อะไรได้6 88 8อะไรได้7 89มีแค่นี้เนาะน่าจะแค่นี้นะครับ เพราะมัน3ตัว10ตัวก็จะเป็น3แต้ม3ตัวแต้มรวม3ตัว ก็จะเป็น3ชุดจากเลข10ชุดถูกแล้วแหละนะครับ ทีนี้มาดู ทุกคนเห็นไหม ตัวไหนที่ผมบอกไว้ มันมีตัวไหนที่มันเข้ากันตอนนี้ นะครับ มีตัวไหนที่มันเข้ากัน ถ้ามาดูหลัก10เนี่ย4ไม่มีเลย4 8 0 2 5มีที่ติด8กับ2มันก็มีตัวนี้6 2 8 0 8 8 8 9ผมคิดว่าหลัก10มันจะเข้าอะนะครับ และเอามาเทียบกับตัวนี้ไงครับ เนี่ย เล่มนี้หรือเปล่าเนี่ย หลายเล่มจัด เนี่ย ฟึบ ตัวไหนครับ มีตัวไหนที่เข้ากันบ้าง16แต่เลข1เนี่ย มันติดดับ3สูตรเลย ที่มันชนกันมีตัวไหนครับมี26ตัวเดียว ยังอยู่ในเขาอยู่เลย เนี่ย อันอื่นไม่มีเลยครับ7กับ8ไม่มีเลยในชุดนี้ มีแค่26กับ16เนี่ย ก็หมายใจกันเลยตัวนี้นะครับ เนี่ย มี26กับ16ตัวเนี้ย เนี่ยยังอยู่ในชุดนี้อยู่เลยนะ ถ้ามันออกมาคงจะดีนะถึงจะวิเศษมากเลยนะพูดถึงนะครับ26ตัวเดียวเนี่ยเหลือคู่เดียวเลย26กัน16เพราะ16ติดดับ แต่ชุดเต็มของตัวนี้ก็คือง่ายๆไม่ต้องไปเทียบอะไร ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมา10กับหน่วยด้วยแค่10กับหน่วยถ้ามาหลักร้อยก็คือตัวแถม มีโอกาสมาเลข10มากครับ พอออกเลข10เยอะมาก3งวดติด เลข10มีไหม6 7 8ไม่มีมั้งมี8มี8นะครับมี8หลัก10มี8ไหนล่ะ เนี่ย8 2 5 8กับ2 5เด่น4กับ8เนี่ย ถ้าดูแค่ชุดนี้ก็จะมี6 2เอ้ย2 6แล้วก็8 0 8 8 8 9 8 0 8 8 9คู่ดับผมอ่ะ คือสูตรที่ดีๆทั้งนั้นนะครับที่น่าจะเข้าทั้งนั้นนะครับที่มาพูดให้ฟังในคลิปเนี้ย เอาตัวนี้นะสาระมัน เดี๋ยว ไหนล่ะ ดับนะครับ A8 เนี่ย A8 26ไม่ติดดับถ้าพูดถึงที่ผมบอก1356ผมคิดว่าจะมา1ตัวในนี้ นะครับถ้ามันมา2ตัวก็ออก16มันเป็นตัวกันอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งผมคิดว่ายากแล้วแหละชนกันเยอะมากนะครับอาจจะมาแค่6ตัวเดียว ถ้ามาแค่6ตัวเดียว8น่าจะไม่มาถ้าเหลือ26ถ้าออก26นะครับเข้าแต้มเข้าสูตรนี้แล้วก็เข้าสูตรที่แบบเดินยาวชุดนั้นน่ะแล้วก็ตัวนี้ก็เข้านี่คือตามสเต็ปที่น่าจะเป็นตอนนี้ นะครับนี่คือเส้นทางเดินตัวเลข นะครับ แล้วก็ เหลือหลักหน่วยนะครับเหลือหลักหน่วย เนี่ยสูตรนี้มันเดินดีมากนะครับ เดี๋ยวนะผมดูก่อน คลิปต่อไปมันน่าจะเป็นหลักหน่วยนะครับ ผมน่าจะทำหลักหน่วยเนาะ ตอนนี้หลัก10ไปแล้ว หรือเปล่าใช่แหละ ปึ๊บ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 หลักหน่วยแล้วก็ A9 เลขไหลก็ด้วยนะก่อนออกนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปคลิปนี้นะครับ สูตรเก่าเล่าจริง ปี65ยังไม่เคยหลุดนะครับเด่น10กับหน่วยมีแค่3ตัวประกบแต้ม แต้มมีความเสี่ยงสูงนะครับยังไม่ มั่นเหมือนแต้ม2ตัวล่างนะครับเพราะว่า เพิ่งใช้งวดแรกแล้วก็เข้าไปนะครับนี่เป็นงวดที่2ที่ใช้แต่ก็เดินดีนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ